สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้ ยามเช้านะคะ ขอให้ FC ทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ รวยๆมั่งคั่งนะคะ รวยๆมั่งคั่งมีความสุข ตลอดปีตลอดวันเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะฝนตกทั้งคืนเลย ฝนตกทั้งคืนจริงๆนะคะ คุณแม่ก็ พาคุณพ่อนะคะ มาทำหน้าที่นะคะ รับ เต้นเหมือนเดิมนะคะ รับเต้นเหมือนเดิมพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะคุณแม่ก็จะมาที่ สระพังทองนะคะ สระพังทองนะคะ วันนี้ผู้นำเต้นก็เริ่มทยอยกันมาแต่ไม่เยอะหรอกค่ะมีแต่กลุ่มของคุณแม่ที่เต้นรำกัน ที่เต้นรำแต่ผู้รักสุขภาพกันนะคะ มาเต้น มาเต้นกันท่านประธานด้วยนะ ท่านประธานด้วยนะ อากาศครึ้มนะคะอากาศครึ้ม มองท่านประธานท่านประธาน มองไปฝั่งนู้นนะคะมองไปฝั่งนู้น ครึ้มมากฝนตกมากนะคะแต่คุณแม่ก็ มานะคะเพราะว่ามารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนะคะ คนน้อยค่ะวันนี้คนน้อย คนน้อยมากนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คุณแม่ก็โอ้ย หลายอย่างนะคะ ขาดคนช่วยนะคะ คุณพ่อก็มีภารกิจไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ คุณซันก็ ช่วยแม่ได้เยอะเหมือนกันแต่ก็ ระวังคำพูดนะคะ คุณแม่จะพูดจะจาอะไรก็ ต้องได้ระวังคำพูด ว่าคุณซันน่ะก็จะไม่เหมือนน้ำโมเท่าไหร่นะ พูดไม่ถูกใจเขาก็จะ น้อยใจนะคะ พูดไม่ถูกใจเขาก็จะน้อยใจนะคะคุณซัน นะคะ ฝั่งนู้นเลยค่ะ สะพานนะคะพิทักษ์หนองหานนะคะ สะพานพิทักษ์หนองหาน สะพานพิทักษ์หนองหาน ฝั่งนู้นจะเป็นหนองหานนะคะ สวยมากนะคะฝนครึ้มนะคะบรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็เปิดเพลงนะคะ เต้นมาสโลปนะคะเต้นแอโรบิกสักหน่อยเพราะคนมาไม่เยอะ นะคะ วันนี้ ไทยนิยมคำสวยนะคะ มี สินค้าชาวบ้านนะคะขึ้นมา ไลฟ์สดขายเองนะคะ ยังไงฝาก FC ช่วยไปเข้าดูกดไลค์กดแชร์นะคะ เข้าดูกดไลค์กดแชร์ กดซื้อให้กับชาวบ้านนะคะ วันนี้ว่าจะให้ชาวบ้านมาขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะคะ มาขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะคะ ขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะคะ สินค้าของคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ เมตตานะคะ เมตตาบอกว่าคุณแม่ขายถูกแล้ว ก็ ช่วยนะคะ สินค้าดีราคาถูกนะคะ
แม่ได้จริงแม่ไม่ใส่ส้มน้ำเงินมา ได้ยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นางงามแถวไหนมาแถวนี้ โอ้ยเต้นละแม่ดิ งามกระดอกกระเดี่ยเนาะ
งามที่สุดของเฮียหนุ่ม งามที่สุดสำหรับเฮียหนุ่ม
อันนี้แม่บานตา พ่อเรามาถ่ายรูปโชว์เขาก่อนเลยเขาจะได้มาอีกเร็วๆคอยเหยื่อ ได้เหยื่อไม่ยอมมาเอ้ยรถมีเลยเว้ยมีฝนมือคืนก็ออกมาตอนฝนหยุด
กราบขอบพระคุณ FC สายบุญนะคะ วันนี้พบกันเวลาบ่ายโมงนะคะ ไลฟ์สดนะคะ สินค้าชาวบ้านนะคะ สินค้าชาวบ้านขายถูก ขายถูกผ้าเม็ดเยอะเลย
แม่เราไปเปลี่ยนส้มกันดีกว่าแม่ไลฟ์เสร็จยัง
ผ้าเม็ด เยอะเลย เยอะเลยนะคะ คลิปนี้คุณแม่กราบขอบคุณนะคะ ขอให้ FC ของคุณแม่สายบุญ มีความสุขนะคะ
เอาเสื้อเหลือง
มีความสุขนะคะ
เหลืองเขียวจะเข้าก่อนนะ
เดี๋ยวพบกันบ่ายโมงค่ะ สวัสดีค่ะ